โอ้ย พอดีจ้ะพี่น้อง นี่จ้า เป็นจุ่มจ้ะอุ้ย สวยงามแห้งจ้า งัวงามคูจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าวันนี้พาพี่น้องเขาป่าคือเก่าจ้า
ครับผมก็เข้ามาเก็บเห็ดป่าบ้านน้องเมฆแล้วครับพี่น้องตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
เมื่อวานตอนบ่ายกับฝนตกเนาะ
ครับผม
อยู่ป่าเฮ็ดกระตกอยู่จ้าพี่น้องกลับไปรุ่นไปชมน้ำเฮาสองคนจ้าสิหมานบอ สิได้นอนในไลฟ์ซ้ำได้จ้าเมื่อวานเฮาได้เฮ็ดทานเนาะ
แม่นครับ
ไปกันเลยจ้า
ไปครับลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง
ดอกแรกแหกหมานจ้า ขอแดงแกงหวานจ้า อืม ปุ่มตะโลกโคกจ้า เฮ็ดทานจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกอเขาเบิ่งหันนี้เนาะพ่อปอมีเนาะ
ครับผม
เขาของดำเลยจ้ะ อุ้ยขา ขาขาวขาว อืมออกคักออกแน่เด้อจ้ะ หมู่บ้านก็ว่าเก็บเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยผีต้องผีอีก เสียงสองห้องบ่
ท้องหิวข้าวแล้วล่ะ <laughs> แม่นบ่
นี่จ้ะ ขาตันดีจ้ะ โอ้ใส่นี่จ้ะ อุ้ย ต้องเปิดตองออกก่อนจ้ะ จึงสิได้เห็น มีดอกนึงเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยใหญ่ดีจ้ะ นี่ดอก อุ้ยถอดขึ้น โอ้ ตัวนี้หลมจ้ะ
นี่
ไม่เห็น เอ้ย อืมสูนค่อยๆจ้ะพี่น้อง เห็นใบตองทุ่นๆนี่บ่ได้เลยจ้ะ พอปะมีว่ามีขาบ่มีอยู่ขาสัน บ่ายเมื่อวานฝนตกเนาะ
ครับผม
เต็มจุ่มจุ่ม เอ้ย พอดีจ้ะพี่น้อง มาได้จ้ะ เก็บเห็ดทานน้ำแม่ปลาหมีน้ำสาวอยู่อีจ้า เอ้ย ขาใหญ่ อุ้ยดอกนี้งามแฮงจ้ะ โอ้ย อืม กรอบเด้อจ้ะนี่ ตอนเก็บนี่สิกรอบจ้ะ แต่ว่าพอถือความร้อนแล้ว เหนียวหนึบจ้ะ ลบหลัง ไว้แห่งได้ผู้เก็บนี่ เอ้ยดอกนี่ น่ะถ้าใหญ่ก็ขาบ่ดีเนาะ พี่ดอกนึง นี่ถอดขึ้นจะเห็นค้างสิ เลขสิบเอ็ด กำลังมุด โอ้ยสวยอยู่จ้ะ โอ้ยท้อง สวย สามดอก อืมสวยๆจ้ะ ถูก อ่อนอยู่จ้ะ เอ้ย มันเฮ็ดกอกระใส่กุ้งกุ ทูนแห้งมาได้เลย อืม อุ้ยสวย ปึ๊บโอ้ย หาก็อยู่ลึกคือกัน ที่ดำๆนี่เพิ่นถึกน้ำฝนเด้อจ้ะ มองค้ายาวมองค้าเหียนเด้อเฮ็ดก็เด้อ นะวันนี้พาพี่น้อง เก็บเห็ดดำจ้ะ ใช่จ้ะ อือลมออกใหม่ก็มีจ้ะ ออกดุนแล้วก็มี นี่ผมนี่เปิดซิ่งอีกแล้วพี่น้องโอ้ เอาพิษเอาถือ พี่พี่โอ้ย ขออภัยด้วยพอพอมีเลย นี่เปื่อยแล้วก็มี นี่ดอกหนึ่งเห็นบอลเห็นแต่ดอกคนนี้นี่ มาจ้าพี่น้องเก็บเห็ดน้ำสาวอยู่อีจ้า เห็ดกับเห็ดทานพี่น้อง <laughs> แล้วแต่ได้เก็บเนาะ
ดีเบิดครับพี่น้อง
โอ้ย
แม่นเบิดบ่
แม่นเบิด เอาจังได้จังแตกทางนี้ เก็บไว้ทางนี้ก่อน
โอ้เป็นจุ่มเลยครับ
เบ้ยเบิ่งแน่จ้ะ โอ้ย จุ่มนี่จ้ะ โอ้ยจักดอกแล้วนี่ โอ้ย นี่จ้าเป็นจุ่มจ้ะ ดูดิ เอ้ย
ผมออกไหมผมกำลังออกเนาะ
แม่นจ้ะ
ผมเพิ่งเบิดเลยก็มีครับพี่น้อง
สวยจะเฮ็ดผมนี่
เบิ่งครับมองเป็นอยู่
ไปต้องงง
นี่ดิ
โอ้ยเป็นโพ่นมัน อี เอ้ย
แม่นเบิดบ่
โอ้ยกระต่ายกระกิ่ง เดี๋ยวเด้อตั้งกระต่ายดีๆก่อน บ่ได้เปิดออกเนาะ
เปิดออกติละ
อุ้ยดอกนี่ โอ้ย สุดยอด อุ้ยดอกนี้ยากแฮะ สองนะ สองนะ อุ้ย ผมนี่ก็ กำลังเห็นเนาะพอพอมีเนาะ
ครับ
เอาดอกนี้ไม่ได้พี่เอาดอกพี่ อืม ถ่ายอยู่เลิก อืม อ่อนสอนให้จ้ะ อุ้ย มองก็ โอ้ย อ่อนสอนอ่อนสอน แม่อุ้ยสวยงามแห้งจ้า งัวงามคูจ้ะ หาเห็ดทานจ้ะพี่น้อง พอเห็ดปวกบานนี่ หนุนกันจ้าว่าสีน้อยสีร้ายซ้ำใด อุ้ยดอกงามๆเลยจ้า อืมงามแฮะ พีกจุ่มนึง มาทางนี้จ้ะ โอ้ย ออกใหญ่ๆกันจ้ะ โอ้ย แค่นี้ ห้วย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 สอง โอ้ย โอ้ย ตองหนา ตองหนาขายาว เดียวกันเนาะ
ครับผม
แต่ว่าออกเป็นยอมๆจ้ะ พอเห็ดปวกกระตัวให้น้ำเนาะ
ครับผม หมู่บ่ใหญ่ครับ
เดี๋ยว เฮ็ดให้นี่ถือเปิดไว้จ้ะ
ถึกแดดหลังดำเบิดเนาะ
แม่น
นี่ได้แม่ปะมีทั้งหน้า หลังดำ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 แม่นเบิดเด้
แต่เฮ็ดหลังดำๆ
นี่หมองเอาไปโปกไว้นี่พี่
นี่
บ่แล้วทางหน้าพุ่นล่ะ
พี่พี่
เออเขาก็ดีใส่ตัวนั้นล่ะ
อือ
คนเก็บบ่เห็น
คนเก็บตาบดีคือผู้ถ่ายบ่ ตามจับจุดเห็ดปวกได้เดียวนี่
<laughs> จับจุดใดย่อมหนึ่งบ่
แม่นจ้ะ นี่นี่
พี่บ่
นี่เด้อ โอ้ มึงนี่ เป็นน้ำใบตองเลย อืมเอาไปตัวทีเด้อ แม่นบ่ โอ้พี่ โอ้ย ไซใหญ่ไฟกระพริบ พี่พี่ดอกนึง นี่ดอกนี้เปื่อยเลย แบบนี้คือฝนตกถือเพิ่นจะดอกเพิ่น แต่ก็แข็งดีอยู่
มันอยู่ใต้ตองนั้นขาวเนาะ
แม่นจ้ะ นี่ออกอยู่หลีเนาะ มึงได้เห็นแต่หัวพุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ย นี่ เดี๋ยวดอกหนึงเนาะ ดอกนั้นเป็นเสือละจ้ะ มาหันทายเองเลยจ้ะพี่น้อง ต้องแนมเบิ่งหม้องใดใบตองมันเปิดเนาะ
แม่นครับ เก็บขึ้นเลย
อ่ะลบไปบัดนี้ อุ้ยดอกนี้คืองามแท้จ้ะพี่น้อง ปาด สวยอ้าวเห็ดปวกจ้า ว่าแต่สิบ่ได้จีบเนาะ
<laughs>
ดอกนี้ขาคือ คือแม่งแท้
ถอดได้เลย คันเพิ่นบ้านเนี่ยถอดได้อยู่ดอก
ว่าแต่ตีมก็ได้เนาะ ตีมลงเดือกก็ได้จ้ะ อืมดอกใหญ่ ใหญ่บ่
ได้บ่ซุม
อืม จุ่มนี่สวยจ้ะพี่พี่ทั้งพี่ พี่ อืม ยังหยานขาดยังขาด เฮ้ยพอ พอเฮ็ดปวกบานเลย พี่พี่ เอ้าหมูใหญ่เพิ่นสิอยู่ไสเอ้ย ต้องเห็นหมูใหญ่เพิ่นละบ่บ่มี
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับพี่น้องเบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับ
งานเฮา มื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดเนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมจ้าพี่น้อง อ้าวตานี่สิเป็น เห็ดถ่านจ้ามื้อนี้เลือกเขาตามเห็ดถ่านเลยเนาะ
ครับผม
เห็ดกอแดงก็ได้อยู่สองดอกบ่
บ่คือกับอวยใส่เห็ดถ่านเนาะ
แม่นจ้ะนี่
ครับผมกับมัน เห็ดปวกน้ำอยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะมามานเห็ดปวกจ้ะหากออกเป็นย่อมๆเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็เห็ดถ่านทั้งรุมเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผม
มื้อนี้นี่ใส่สองตาจ้ะพี่น้อง ถ่านล้วนๆเน้นๆเนาะ
ครับผม ครับผมมื้อนี้ก็มันเป็นเห็ดถ่านครับพี่น้องเห็ดปวกเล็กน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าแกงแกงหนึ่งพุ่นละครับพี่น้อง
จ้ะแกงทั้งหลานทั้งตอนกับประมาณถ้วยหนึ่งเนาะ
ครับผม
จ้าพิกัดที่มากับป่าบ้านนกเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้กับวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าพี่น้องผลงานเฮาสองคนก็ถือว่าหมานเนาะ
ครับผม
มีรุ่นต่อกะเฮ็ดบวกเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
ดูน้ำกันจ้าพี่น้องว่าสิตะกี้เพชรอีหยังแน่จ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า